การใช้กล้องโทรทัศน์อัลมาในชิลี ทำให้นักดาราศาสตร์เห็นวิวัฒนาการของกาแล็กซี่ในช่วงแรกๆ พวกเขาเล็งกล้องโทรทัศน์ไปที่กลุ่มดาวซีตัสที่อยู่ทางใต้ พุ่งเป้าไปยังบริเวณที่ดูเหมือนว่างเปล่า ลึกลงไปในนั้น ห่างจากโลกประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปีแสง ที่เรียงรายอยู่ในกระจุกกาแล็กซี่อาเบล สองเจ็ดสี่สี่ เป็นที่รู้จักกันในชื่อกระจุกแพนโดราที่มีรูปร่างยุ่งเหยิง ซึ่งมีกระจุกกาแล็กซี่ที่เล็กกว่าอย่างน้อยสี่กระจุกรวมผสานกันอยู่ ด้านหนึ่ง นักดาราศาสตร์ค้นพบรูปร่างที่น่ากลัวของเงาจางๆ ซึ่งเกิดจากสสารมืดที่อยู่ในกระจุก มันเป็นกลุ่มดาวฤกษ์ ที่อยู่ไกลออกไปและเก่าแก่กว่ากระจุกกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์เหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อจักรวาลมีอายุเพียง หกร้อย ล้านปี ภาพเคลื่อนไหวนี้จำลองกระจุกดาวเก่าแก่ ที่ถูกล้อมรอบด้วยก๊าซสลับกับซูเปอร์โนวา เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มดาวฤกษ์เช่นนี้ ส่วนใหญ่จะผสานเข้ากับกาแล็กซี่ แต่ปรากฏว่ามีจำนวนน้อยมากที่สามารถรักษาสภาพเดิมที่มันเกิดมาเมื่อนับพันล้านปีไว้ได้
In the bottom of that slope before it starts going up again. Oh, that's where.
การค้นพบมัน
Yeah.
ภายในรังไหมที่เดิมเป็นสสารมืด
That's where.
ได้กลายมาเป็นความหลงไหลของสมาชิกกลุ่มสำรวจพลังงานมืดเหล่านี้ อเล็กซ์เดริกาแว็กซ์เนอร์ และคีสแบ็คฮอล
Alarm so we don't forget.
มีความคาดหวังว่าการก่อตัวของกาแล็กซี่ต้นแบบนี้ จะทำให้มีกระจุกของสสารมืดขนาดเล็กจำนวนมากในรัศมีของทางช้างเผือก และความคาดหวังนั้นก็ถูกผลักดันให้มีการสร้างแบบจำลอง มีการคาดการณ์ที่ชัดเจนว่าถ้าทฤษฎีนี้มันถูกต้อง ก็จะมีการค้นพบกาแล็กซี่แคระอีกเยอะมากเลยนะครับ
นักดาราศาสตร์รู้กันมานานแล้วว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกถูกห่อหุ้มอยู่ในรัศมีการกระจายตัวของดาวฤกษ์ซึ่งรวมถึงกระจุกดาวขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบ กระจุก เอ็ม สิบห้า เป็นกระจุกหนึ่งที่หนาแน่นที่สุด แรงดึงดูดระหว่างดาวฤกษ์ทำให้มันรวมตัวกันอยู่อย่างแน่นหนา กระจุกดาวทรงกลมเช่นนี้เป็นเหมือนเศษเครื่องปั้นดินเผาที่ถูกนักโบราณคดีพบที่หมู่บ้านโบราณ กระจุกหนึ่งที่ชื่อว่าเทอร์ซานห้า ที่อยู่รอดมาได้ในทางช้างเผือกของเรา ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่มีความเป็นโลหะค่อนข้างต่ำซึ่งอาจเกิดขึ้นมาเมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีก่อน น่าจะมีกระจุกลักษณะนี้อีกเป็นจำนวนมากในขนาดที่แตกต่างกัน และไม่ได้รวมตัวกันเป็นแผ่นจานหมุน ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน เมื่อข้อมูลจากการสำรวจพลังงานมืดได้ถูกปล่อยออกมาในครั้งแรก อเล็กซ์และคีธก็เริ่มค้นหาแสงที่เป็นตัวตัดสินว่ามันคือดาวฤกษ์ พวกเขาเห็นสิ่งที่กำลังมองหา กระจุกดาว สิ่งที่เหลือจากการเกิดทางช้างเผือก เกือบทั้งหมดแทบจะไม่มีโลหะเลย กาแล็กซี่แคระเหล่านี้เต็มไปด้วยสสารมืด ซึ่งมีอัตราส่วนประมาณ สิบ เท่าของวัตถุที่มองเห็นได้ทั้งหมดในกาแล็กซี่
เรามีความคิดว่ากาแล็กซี่ก่อตัวขึ้นจากด้านล่างกาแล็กซี่ขนาดเล็กจำนวนมาก จากนั้นอีกหลายพันล้านปี มันก็มารวมตัวกันเป็นกาแล็กซี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หมายความว่ากาแล็กซี่พวกนี้เป็นกาแล็กซี่แรกๆ นั่นก็คือมันเก่าแก่ที่สุด ที่จริงถ้าคุณดูกาแล็กซี่แคระพวกนี้ และศึกษาคุณสมบัติดาวฤกษ์ของมัน ก็จะพบว่าดาวฤกษ์มีอายุเก่าแก่มาก บางดวงมีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านปี
ความเข้าใจนี้เป็นศูนย์กลางของการค้นคว้าทางจักรวาลวิทยา เพื่อเชื่อมโยงการเติบโตของกาแล็กซี่ในยุคแรกๆกับวิวัฒนาการของจักรวาลในระดับใหญ่ที่สุด ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นถึงส่วนผสมของสสารและพลังงานที่ก่อให้เกิดดาวดวงแรกในยุครุ่งอรุณของจักรวาล
ทันทีหลังเกิดบิ๊กแบงจักรวาลจะร้อนมากๆและก็กลายเป็นเนื้อเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเต็มที่
อันที่จริงนักดาราศาสตร์ได้พบรูปแบบที่เผยความลับที่มีอยู่ในแสงที่ปล่อยออกมาเมื่อจักรวาลมีอายุเพียง สามแสน ปีที่เรียกว่ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังจักรวาล สีในภาพจากดาวเทียมแพลงก์ของยุโรป ชี้ให้เห็นรอยแต้มร้อนและเย็น ที่เกิดจากรูปแบบพลังงานของบิ๊กแบง
ความผันผวนเล็กๆน้อยๆรูปแบบเล็กๆของสสารพวกนี้ได้ขยายใหญ่ขึ้นโดยแรงโน้มถ่วงรูปแบบเล็กๆนี้การรวมกันของสสารพวกนี้เป็นต้นกำเนิดของกาแล็กซี่ที่เราเห็นในปัจจุบัน ที่สำคัญคือจำนวนรูปแบบที่เราเห็นในจักรวาลยุคแรกๆรวมกับส่วนประกอบอื่นๆที่จำเป็นของจักรวาลทำให้เราเห็นอัตราการเติบโตของโครงสร้าง นั่นหมายถึงจำนวนของกระจุกกาแล็กซี่จำนวนของซูเปอร์คลัสเตอร์รูปร่างของเส้นใยจักรวาลถูกกำหนดโดยแม่แบบแรกนั้น
เพื่อแกะรอยวิวัฒนาการของแม่แบบนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้แบบจำลองซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อสร้างการปะทุของดวงดาวและกาแล็กซี่ในยุครุ่งอรุณของจักรวาล มันเริ่มขึ้นในความมืดมิดของจักรวาล เกือบหกล้านปีหลังเกิดบิ๊กแบง แรงโน้มถ่วงนำสสารมืดเข้าสู่รัศมีที่แผ่ออกไป ภายในนั้นก๊าซไฮโดรเจนได้ก่อตัวเป็นเมฆและหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อแรงโน้มถ่วงเริ่มบีบอัดเมฆ มันก็เริ่มร้อนขึ้น แล้วในที่สุดก็ก่อตัวเป็นดวงดาวในยุคแรก ดวงดาวเหล่านี้มีขนาดใหญ่ยักษ์ ใหญ่กว่าปัจจุบันมาก ดาวดวงหนึ่งระเบิดขึ้น เป็นซูเปอร์โนวาที่ทรงพลัง แบบจำลองแสดงสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปจากการระเบิด ซูเปอร์โนวาถูกล้อมรอบด้วยองค์ประกอบที่หนักกว่า ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาฟิวชั่น คาร์บอน ซิลิคอน เหล็ก และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าโลหะ ทำให้เมฆไฮโดรเจนที่ล้อมรอบอยู่เย็นลง ทำให้มันยุบตัว อากาศที่ปั่นป่วนทำให้มันแตกออกเป็นขนาดที่เล็กลง ตอนนี้กลุ่มดาวฤกษ์รุ่นที่สองที่มีขนาดเล็กกว่าได้เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว นี่คือภาพในมุมกว้างในอีกเกือบ สี่ร้อย ล้านปีต่อมา จากข้อมูลที่สร้างโดยการจำลองแบบทำให้นักวิทยาศาสตร์กำลังแยกการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของกาแล็กซี ดวงดาวกำลังกำเนิดขึ้นจากเส้นใยของก๊าซที่มองเห็นเป็นสีฟ้า แสงอัลตราไวโอเลตจากดาวฤกษ์เหล่านี้จะเริ่มแยกอิเล็กตรอนออกจากอะตอมของไฮโดรเจน ในกระบวนการที่เรียกว่า ไอออไนเซชัน ทำให้บริเวณโดยรอบเรืองแสง ก๊าซที่แตกตัวออกเป็นไอออนจะกลายเป็นฟอง มันมีความเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิซึ่งแสดงให้เห็นเป็นสีแดง เช่นเดียวกับโลหะเข้มข้นสูงที่กระจายออกไปโดยซูเปอร์โนวาซึ่งแสดงเป็นสีเขียว การจำลองแบบแสดงให้เห็นถึงพลวัตที่มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์จักรวาล ความร้อนจากการทำให้แตกตัวเป็นไอออน มีแนวโน้มที่จะดันก๊าซออกไป เป็นการยับยั้งอัตราการเกิดของดวงดาว ในทางกลับกันโลหะทำให้ก๊าซเย็นลง และตกลงไปอยู่ด้านใน เพิ่มอัตราการเกิดของดวงดาว ดังนั้นแทนที่ดวงดาวจะก่อตัวและยุบตัวลงไปในกาแล็กซี่ทันที จักรวาลก็กลายเป็นส่วนผสมอันกว้างใหญ่ของภูมิภาคร้อนและเย็น กระจุกดาวขนาดใหญ่และเล็ก และกลุ่มก๊าซท่ามกลางเมฆของฝุ่นที่เต็มไปด้วยโลหะ กาแล็กซี่แคระขนาดเล็กที่นักดาราศาสตร์พบอยู่เหนือทางช้างเผือก เป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากยุคแรก และในช่วงปีแรกๆของกาแล็กซี่ แบบจำลองของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำให้เรามีมุมมองล่วงหน้าเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจักรวาลในอีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านปี ในภาพสิ่งที่โดดเด่นก็คือการกำเนิดดวงดาวและกระจุกดาวที่กำลังรวมตัวกันเพื่อให้มีขนาดใหญ่ขึ้น จักรวาลยังคงหยุดยั้งการเติบโตของกาแล็กซี่ ขณะที่การกำเนิดดาวทำให้มีการกระจายความร้อนยับยั้งการไหลของก๊าซเข้าไปในกาแล็กซี่เป็นผลให้โลหะจากดาวและซูเปอร์โนวาเย็นลง ที่ใจกลางกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ หลุมดำเติบโตในสัดส่วนมหาศาล เมื่อสสารไหลเข้ามา มันก็สร้างฟองก๊าซขนาดมหึมา ชั่วพริบตาก็มาสู่ยุคปัจจุบัน กาแล็กซี่ของเรายังไม่หยุดวิวัฒนาการอย่างแน่นอน การจำลองนี้สร้างประวัติศาสตร์ย้อนหลัง เมื่อ หกสิบ ล้านปีที่ผ่านมา ภายในจานหมุน แสงวาบแต่ละครั้งคือซูเปอร์โนวา เมื่อเวลาผ่านไป การระเบิดนับครั้งไม่ถ้วนนี้ ก็ได้ให้กำเนิดกาแล็กซี่ที่ประกอบไปด้วยโลหะและฝุ่นจักรวาล ซึ่งดาวฤกษ์และระบบสุริยะรุ่นใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น แม้ว่าดาวฤกษ์ของทางช้างเผือกส่วนใหญ่จะอยู่ในจานหมุน แต่บางวงโคจรก็อยู่ด้านบนหรือด้านล่างในรัศมีของกาแล็กซี่ แล้วก็โคจรผ่านจานหมุนเป็นครั้งคราว กาแล็กซี่ของเราในปัจจุบันเป็นผลมาจากการรวมตัวกันของกาแล็กซี่ทั้งขนาดเล็กและใหญ่นับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่ยุคแรกของจักรวาล ภูมิภาคของมันเป็นผลิตผลที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของดาวที่เกิดและตาย ทางช้างเผือกเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ราว สองร้อย พันล้านดวง ที่เกิดในแต่ละช่วงชีวิตของจักรวาล มันผสมผสานไปด้วยเมฆฝุ่นและก๊าซ ทั้งหมดหมุนวนรอบๆพื้นที่ตรงกลางที่สุกสว่าง ซึ่งเรียกว่าดุมกาแล็กซี่ เรามองเห็นต้นกำเนิดของมันภายในรัศมีของดาวฤกษ์และกระจุกดาวเล็กๆ บางดวงเกือบเก่าแก่เท่าจักรวาล จากการเฝ้ามองบนโลก จักรวาลยังคงสร้างตัวเองใหม่อยู่
เอาละถ้าอย่างนั้นก็เริ่มดูจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
โอเคครับ
แสงของซูเปอร์โนวาเพิ่งมาถึงโลกจากกาแล็กซี่ใกล้ๆที่ชื่อว่าเซนทอรัส เอ
ตอนนี้มันกำลังระเบิดอยู่นะครับ
อ่าโอเคแบบนี้ละที่อยากได้อะ
มันน่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับนักดาราศาสตร์ ปฏิสัมพันธ์ของมันกับเมฆฝุ่นที่ล้อมรอบอยู่สามารถเผยสภาพแวดล้อมที่ดาวฤกษ์แม่ที่มีชีวิตอยู่และตายได้
อ๋อโอเคเลย ถ้าคุณเป็นนักฟิสิกส์ คุณจะมีห้องแลบ และในห้องแลบคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ของการทดลอง และทำการทดสอบต่อไปได้ เมื่อคุณเป็นนักดาราศาสตร์ คุณไม่สามารถสร้างดวงดาว ไม่สามารถสร้างกาแล็กซี่ได้ จักรวาลเป็นห้องแลบของคุณ และคุณเป็นคนเก็บรวบรวมแสง ผู้ต่ำต้อย
ห้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดสาม
ห้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดสามเหรอ
ใช่ โอเค
โอเค
วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ที่แสงของจักรวาลถูกเก็บลงฐานข้อมูล
Point two to point five, huh?
นี่เป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้าทางใต้จากการสำรวจพลังงานมืด ที่กินพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของระยะทางที่มุ่งไปยังเส้นขอบฟ้า มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจประชากรของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีทั้งกระจุกกาแล็กซี่ ประเภทกาแล็กซี่ อัตราการเกิดดวงดาว สัดส่วนของสารเคมี ระยะห่างจากโลก และอื่นๆ เมื่อนำข้อมูลจากตรงนี้และจากกล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์มารวมกัน ก็จะแสดงให้เห็นว่าจักรวาลมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ช่วงแรกๆอย่างไร
มันน่าตกใจมากที่มนุษย์สามารถถามคำถามสำคัญขนาดนี้ และหาคำตอบได้ว่าเราอยู่ที่ไหนในจักรวาล และเมื่อเราเห็นว่าจักรวาลเปลี่ยนไปตามกาลเวลาในช่วง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปีที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้โครงสร้างของจักรวาล ซึ่งสุดท้ายแล้วก็นำไปสู่ระบบต่างๆ เช่นการก่อตัวของระบบสุริยะ
การค้นพบรูปร่างและเค้าโครงของจักรวาลเป็นเพียงขั้นตอนแรกในการทำความเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นมาอย่างไร นักดาราศาสตร์จะกรองข้อมูลเพื่อหาหลักฐานที่บ่งบอกถึงสภาวะเริ่มต้นที่เกิดขึ้นในช่วงรุ่งอรุณของจักรวาล พวกเขาจะทดสอบทฤษฎีเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสสารมืดและพลังงานมืด
แต่ก็ยังมีคำถามพื้นฐานอื่นอีก เช่นสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงไหม ผมว่าหลักฐานเรื่องสสารมืดชัดเจนทีเดียว เอ่อ เราเห็นว่าจริงๆแล้ว มันอธิบายปรากฏการณ์ที่ต่างกันได้มากมาย พลังงานมืดเป็นสมมติฐานที่ดีที่สุดในปัจจุบันของเราว่าอะไรทำให้จักรวาลเร่งความเร็วขึ้น แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนมากนัก พลังงานมืดเป็นเพียงพลังงานของอวกาศที่ว่างเปล่าหรือไม่ หรือเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคมูลฐานใหม่ในจักรวาล
ทว่าข้อสังเกตในปัจจุบันยังคงใช้ได้อยู่ นักดาราศาสตร์ในอนาคตอันไกลโพ้น อาจสร้างแผนที่จักรวาลที่แตกต่างกันมาก ซึ่งจะแสดงให้เห็นจักรวาลที่ขยายตัวออกไปเรื่อยๆด้วยแรงของพลังงานมืด หลายกาแล็กซี่ที่เราเห็นในวันนี้ ที่อยู่ไกลเกินเส้นขอบฟ้าอาจมองเห็นได้จากโลก ทางช้างเผือกของเราจะยังคงเหมือนเดิม ยังถูกปกคลุมด้วยสสารมืดที่ไม่ไปไหน รัศมีของมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยรอบกาแล็กซี่แอนโดรเมดา เพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าของเรา ที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนมาหาเรา ประมาณ สี่แสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อมันมาเจอกันในอีกหลายพันล้านปีนับจากนี้ ก็จะทำให้มันครอบคลุมท้องฟ้าในยามราตรีของเรา จากมุมมองของนักดาราศาสตร์ในอนาคต ในช่วงเวลาของพวกเรา เมื่อมองไปที่ขอบฟ้า พวกเขาจะถามว่า มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร มันจะจบลงตรงไหนเราตั้งคำถามเดียวกันในวันนี้ ตามมุมมองของเราในขณะนี้ ในประวัติศาสตร์ของจักรวาล เทคโนโลยีของเราช่วยให้สามารถมองเห็นได้เกือบถึงจุดเริ่มต้นของกาลเวลา และแกะรอยพฤติกรรมของจักรวาลในระดับที่ใหญ่ที่สุด แต่ยิ่งเรามองเห็นมากเท่าไหร่ ความลึกลับ ก็ยิ่งปรากฏมากขึ้นเท่านั้น